ครับเริ่มฤดู กาลใหม่ครับผม อันนี้ไถกลบตอฟางครับ อยู่กับเจ้าแชมป์ครับ เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่ วาย จี โอ ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องศิลปินรถไถ เจ้าแชมป์นี่ <laughs> เสียงนี่สุดยอดครับ อันนี้ไถเท่าเดียวนะครับ ไถแต่ล้อหลัง เพราะว่าซีลคอม้านี่รั่วทั้งสองเลยครับ เจ้าแชมป์เรา จบฤดูกาลที่แล้วก็รั่วทั้งสองเลยครับ ช่างเข้าพรุ่งนี้ครับผม อันนี้เอามาลองไถดูครับ <laughs> ช่างมาค่อยลุยกันใหม่ ครับ อันนั้นบิ่งหนึ่งเสร็จแล้วครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับ เพราะว่า ฟางเยอะ แถวบ้านนี่ให้เฉยๆก็ไม่มีใครเอานะครับฟางนี่ <laughs> โอ้ไฟไหม้ฝั่งนั้น นี่ครับรั่ว ฝั่งนี้ซึมนิดหน่อยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ซึมนิดหน่อย ฝั่งนี้รั่วเลยครับนี่ นี่ครับจอดไม่ได้ครับรั่วเลย โชว์หน่อย โอ้ ไป ยาวไปยาวไป อันนี้ก็มาลองนาตัวเองก่อนครับ นาแม่ยาย เจ้าแชมป์เรา จอดยาวเลยครับ <laughs> ก็มีขับบ้างนิดหน่อย ครับใกล้เสร็จแล้วครับ เพราะว่าผมสั่งไม่ต้องเก็บมุมครับผม นาตัวเอง เพราะว่าไถเก็บหัวงานนิดหน่อยช่างมันไม่เป็นไรครับ เอาความเร็วไว้ก่อน แล้วก็ใช้ใบดันเอา ได้เหมือนกัน นี่ครับ เพลาเดียว แล้วก็เวทหลังนี่ผมปล่อยสปริงอ่อนเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งนะครับนี่เห็นไหม ทำให้เวทหลังนี่ไม่ดันดินครับรถก็ สายอย่างที่เห็น <laughs> เพราะว่าอันนี้มาลองเฉยๆครับผมยังไม่เอาจริงเนาะหลังจากจอดนาน ลองก่อนที่พี่ช่างเขาจะเข้ามาซ่อมครับ เบ็ดเสร็จก็จะมีสายคลัตช์ พี ที โอ ขาดครับผม ที่แจ้งราคามาคอม้านี่ตัวละห้าร้อยเก้าสิบครับแล้วก็จะมีลูกปืน อะไรไม่รู้สองร้อยกว่าบาท แล้วก็สายคลัตช์ พี ที โอ นี่ สี่ร้อยกว่าบาทครับ เบ็ดเสร็จถ้าเปลี่ยนหมดนี่ตกประมาณ สี่พัน สี่พันสอง สี่พันสาม ครับ เจ้าแชมป์ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับรถใช้งานเนาะ ก็ลงฤดูกาลหน้านี่ผมถึงจะเปลี่ยนของเหลวยกคันนะครับเพราะว่าเปลี่ยนตอนนี้ก็ รถก็ยังไม่ได้ใช้งานเนาะ ก็จะมีไถกบตอฟางนี่ไม่กี่เจ้าครับ ดินนี่ถ้าไม่มีฟางนี่ไถดีเลยนะครับเนี่ย ดินถือว่านุ่มครับ โอ้โห เนี่ยครับเข้าประมาณนี้ ปีที่แล้วก็แบบนี้ครับ ถึงฤดูกาลนี่มาไถรอบสองนี่โอ้ โอ้โห มันอัดคันนาเลยพี่น้อง เนี่ยใบหน้ายิ่งหลวมแล้ว อันนี้ผมก็จะทำนาปังอยู่บิ่งหนึ่งครับประมาณสองไร่นี่แหละเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเผาฟางก่อนแล้วก็จะเอาเจ้าแชมป์นี่ไปไถครับ ไถแล้วก็จะสูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่แล้วก็ผมว่าจะจ้างคูโบต้าเข้าไปปั่นให้ เพราะว่า ผมขี้เกียจล้างรถครับ เพราะว่ารถผมรถจอดแล้วเนาะ แต่ก็มีของคูโบต้าของพ่อนายหัวแดงเนี่ยครับ ที่ยังทำงานอยู่รับจ้างทั่วไปอยู่ ล้างแล้วล้างอีกครับ ระบบแต่งค้ำคานหน้าแล้วก็นาซา ขายึดกล้อง ท่อ ท่อไอดี <laughs> แล้วก็ข้างหลังครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าฟางใหม่เนาะมันก็ยังเหนียวอยู่ ฐานนี่ก็ตัดขาดบ้างไม่ขาดบ้างครับเป็นเรื่องปกติ คนขับนี่เสียงไม่ค่อยแรงนะครับ <laughs> ผมไถวิ่งที่แล้วนี่เสียงก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่แรงมาก แต่คนฟังนี่โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง ถอยดึงเลย เดี๋ยวแล้วครับอีกรอบนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ขับเดี๋ยวมารถมึงอ่ะ เอาเข้าบ้านเลยนะตาเทแล้วถ่าแล้วสิไปจุดพาสิไปจุดเฟียงแล้ว ไอ้พวกเนี้ยเขาไว้ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วครับ เจ้าแชมป์นี่ไม่ได้ออกกำลังกายนานครับผมน่าจะสี่ห้าเดือนได้เนาะ <laughs> อ่ะจบครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับผม สวัสดีครับ